หน่อย
สวัสดีครับผมบุญเลิศ ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าๆแล้ว
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์เนี่ย
อ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
เอ่อมีพวกแก่นแก้วไปยิ้มบุญชูพวกพี่ๆในค่ายช่วย
ก็เปิด มาน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เจ็ดสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ย
เพชรนิรุต
อ่าเพชรพินิจเออพินิรุตเคยต่อยกันไหม
เพชรนิรุต ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับใช้ได้ครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์แล้วครับ
อ่ามีอะไรจะแก้ไขวุ้ยเขาเบอร์ดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ครับ เอ่อกองทัพอากาศ
วันนั้นเป็นไง
ชนะ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย
ร้อยสี่ก็เวทวันนี้เลยแต่วันนี้ได้กำไรสองปอนด์เลยนะ
ครับ ครับ
เขาร้อยสี่เจ็ดเราร้อยสี่เก้าเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ครับ จุดสี่
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเลย
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณสองกิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็หกสิบเจ็ดสิบ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
พวกพี่น้องชาวทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ